JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ กลับมาพบกับวิชาอาเซียนนะครับ ในวิชา วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของประเทศในอาเซียนกันนะครับ ว่าประเทศในอาเซียนเนี่ยเพื่อนบ้านของเราเนี่ยคือประเทศอะไรกันบ้างนะครับ เราต้องรู้จักซึ่งกันและกันเข้าไว้นะครับ เพื่อที่ โอกาสเราเผื่อเรามีโอกาสได้เจอเพื่อน ชาวต่างชาตินะครับ ที่เป็น คนต่างประเทศหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเราจะได้เข้าใจวัฒนธรรมของเขา นะครับ แล้วก็เข้าใจ ภาษาการพูด นะครับ การวิถีชีวิตวัฒนธรรมนะถ้าเราศึกษาไว้เนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์กับเรานะครับ เพื่อ ไปใช้ข้างหน้าในโอกาสต่อไป วันนี้นะครับมันจะมาทำความรู้จักประเทศหนึ่ง ที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านเรามาอย่าง ยาวนานตั้งแต่สมัยโบราณกันแล้ว ตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับจนมาถึงปัจจุบันนั่นก็คือประเทศลาวนั่นเอง นักเรียนทุกคนน่าจะเคย คุ้นเคยกับคนลาวใช่ไหม เพราะว่าประเทศลาวหรือว่าคนชาวลาวเนี่ยนะครับ เป็น คล้ายๆกับเป็นบ้านพี่เมืองน้องของไทยกันเลยนะครับ เรามีวัฒนธรรมคล้ายๆกันเลย ทั้ง การปฏิบัติตัวนะแล้วก็ภาษา นะครับ การกินนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ คนภาคอีสาน ใช่ไหมของคนเรา เวลาเราไปเที่ยวลาวเนี่ย เราก็สามารถพูดภาษาเขาได้ ฟังภาษาเขาออกได้บางคำใช่ไหมครับนะเดี๋ยววันนี้เราจะมารู้ ความรู้จักประเทศเพื่อนบ้านนี้กันนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรา ไปพบ กันเลยดีกว่านะครับ มีใครเคยไปท่องเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านกันแล้วครับ ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศลาวเนี่ยครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลเราเลย อยู่ข้างรั้วเราเองใช่ไหมครับ อยู่ภาคอะไร ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยติดกับแม่น้ำโขงที่เป็นพรมแดนธรรมชาติกั้นระหว่างประเทศไทยกับลาว นะครับ ในภาพนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ เรียนทราบไหมครับว่าคือที่ไหน อันนี้อยู่ในนครเวียงจันทร์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของ ประเทศลาว นะครับ ในประเทศลาวก็จะ มีประวัติศาสตร์ช้านานผ่านยุคผ่านสมัยผ่านยุคสงครามผ่าน ความ เขาเรียกว่าความทุกข์ยากลำบากมาหลาย ยุคสมัยนะครับ จนมาถึงปัจจุบันนี้ที่เราเห็นกัน ประเทศลาวเขาก็เริ่มมี การพัฒนานะครับ มีการพัฒนามากขึ้นนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ในสถานที่นี้นะครับก็คือประตูชัยนักเรียนรู้จักประตูชัยไหมครับ ประตูชัยหมายถึงประตูที่แสดงถึง ประกาศถึงชัยชนะ นะครับประตูชัยเนี่ยมันจะมีอยู่2ที่บนโลกใบนี้นะครับ ก็คือประเทศลาวที่หนึ่งนะแล้วก็อีกประเทศหนึ่งก็คือในทวีปยุโรปนั่นก็คือประเทศฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าประเทศลาวเนี่ยศิลปะการสร้างเนี่ยจะไม่เหมือนกับฝรั่งเศสนะ ในประเทศลาวเนี่ยนะครับจะเป็นซุ้มประตูชัยที่ บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ของคนลาวนะครับที่ นับถืออะไร พระพุทธศาสนาใช่ไหมครับ ลักษณะของศิลปะสถาปัตยกรรมอันเนี้ยมันก็ได้รับอิทธิพลจากคนลาว นะครับ มากกว่าชาวฝรั่งเศสนะครับประเทศลาวเนี่ยคือโดน ประเทศมหาอำนาจในสมัยก่อนนะครับในยุคช่วงล่าอาณานิคมนะอันนี้เดี๋ยวเล่าประวัติศาสตร์ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ก็คือช่วงล่าอาณานิคมเนี่ยเป็นช่วงที่ประเทศมหาอำนาจเนี่ยมีเริ่ม ออก หาวัตถุดิบนะครับที่มีค่าเช่นเครื่องเทศนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเริ่มมีการออกเดินทางด้วยทางเรือหรือว่าทางทะเลแล้วนะครับเริ่มมีอาวุธเริ่มมี วิทยาการที่ล้ำสมัยขึ้นนะครับแล้วก็ต้องใช้ทรัพยากรมากขึ้นทำให้ประเทศมหาอำนาจเนี่ยต้องการล่าเขตแดนต่างๆบนโลกใบนี้เพื่อที่จะสนองความต้องการของประชากรในประเทศเขานะครับเขาก็เลยเลือกหาในทวีปเอเชียเนี่ยประเทศเอเชียหลายประเทศเลยนะครับที่โดนตกเป็นเมืองขึ้นของ ชาติตะวันตกที่มาล่าอาณานิคมแถบเอเชียหรือว่าแถบอาเซียนนะครับ เอเชีย ตั้งแต่ทวีปเอเชียกลางจนถึงประเทศจีนเลยเนี่ยโดนเป็นอาณานิคมหมดเลยนะครับก็จะมี2ฝ่ายที่เป็นมหาอำนาจในสมัยนั้น นะครับ ก็จะเป็น ชาวอังกฤษประเทศอังกฤษกับฝรั่งเศสนะครับที่มีอำนาจในสมัยนั้นเพราะว่าทั้งสองประเทศเนี่ยเขา มีสิ่งหนึ่งก็คือ วิทยาการนะครับที่สามารถ ข้ามน้ำข้ามทะเลมาถึงเอเชียได้นั่นก็คือการเดินทางทางทะเล นะซึ่งสมัยนั้นเนี่ยเขาพัฒนาเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็พวกอาวุธต่างๆเหล่านี้ นะมันก็เลยทำให้ยิ่ง มีพละกำลัง ในการเข้ายึดครองที่ต่างๆมากมาย รวมถึงกระทั่งประเทศลาวนี่เองนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักประเทศลาวตั้งแต่สมัย ประวัติศาสตร์เลยยุคเริ่มแรกกันเลยนะครับเดี๋ยวเราทำความรู้จักกันเลยดีกว่า ประเทศลาวนะครับก็คือเป็นชนพื้นเมืองชน กลุ่มต่างๆซึ่งนะครับประเทศลาวเนี่ยเคยรวมอยู่ในอาณาจักรอยุธยาด้วยนะครับ เพราะว่าชาวลาวเนี่ย มาตอนนั้นอ่ะประเทศไทยหรือว่าอาณาจักรอยุธยาเนี่ยนะครับ มีอำนาจมากเลยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือในอาเซียน นักเรียนดูจากแผนที่นะ ในแผนที่เนี่ยอาณาจักรอยุธยาเนี่ย ปกครองมากมายนะครับดินแดนมากกว่าเพื่อนเลยเห็นไหม อาณาจักรลาวสมัยก่อนเรียกว่าหลวงพระบางนะครับ อาณาจักรหลวงพระบาง หลวงพระบางเนี่ยก็เป็นประเทศลาวหนึ่งนะครับ ต่อมาเนี่ย ประเทศลาวเนี่ยเริ่มเป็นเข้าสู่ยุคล่าอาณานิคมนะครับ เริ่มมีเขตแดนมากขึ้น นะครับ ประเทศลาวเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นของดินแดนของประเทศไทยนะครับ ทั้งลาวเลยนะครับ ต่อมาเนี่ยเริ่ม ตอนนั้นยุคล่าอาณานิคมใช่ไหมครับ ชาติมหาอำนาจเนี่ยเริ่มที่จะคืบคลานเข้ามาสู่ประเทศไทยทำให้ไทยเนี่ยต้องยอมสูญเสีย ประเทศลาวไปให้กับฝรั่งเศส นะครับ ฝรั่งเศสก็เอาประเทศลาวเนี่ยกลายเป็นประเทศอาณานิคมของตัวเองไป ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นของอังกฤษส่วนใหญ่นะครับนักเรียนดูจากแผนที่นี้ นะพม่านี่ก็จะโดนอังกฤษนะครับลาวก็จะโดนฝรั่งเศสแล้วก็กัมพูชาเวียดนาม โดนฝรั่งเศส แถบนี้เราจะเรียกว่าแถบอินโดจีน นะครับ อินโดจีนโดนยึดหมดเลย ต่อมาเนี่ยพอเป็นสมัยสงครามเย็นยุคสงครามเย็นนะครับ เกิดสงครามระหว่าง เวียดนามเหนือกับเวียดนามใต้ นะครับทำให้ประเทศลาวเนี่ยโดน เรื่องของสงครามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เพราะว่าชายแดนเนี่ยติดกับเวียดนามเลย แล้วก็จีน นะครับลืมไปพูดไปว่าลาวเนี่ยติดกับประเทศจีนด้วยนะ ติดกับประเทศจีนนะครับ ซึ่งผลจากสงครามเนี่ยทำให้ลาวเนี่ยต้องรับ ความเสียหายประชาชนเนี่ยเกิดความยากจนความล้มตายมากมายทำให้ลาวเนี่ยเป็นประเทศที่ค่อนข้างน่าสงสาร นะครับ คนชาวลาว นะเพราะว่าผ่านสมรภูมิสงครามผ่าน ความทุกข์ยาก มากมาย เหมือน ยิ่งกว่าคนไทยในยุคบางยุคบางสมัยนะครับ แต่ว่าในประเทศลาวสมัยปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นประเทศที่ค่อนข้างที่จะ มีทรัพยากรที่เยอะนะครับ เช่นพวกป่าไม้ต่างๆนะครับ พวก ภูเขาลำธารเหล่านี้เป็นแหล่งอาหาร แล้วก็ เป็นทรัพยากรที่ยังอุดมสมบูรณ์มากๆนะครับ ซึ่งประเทศลาวในปัจจุบันเนี่ยเขาผลิตกระแสไฟฟ้าให้เรานะครับ แล้วเราก็ซื้อไฟฟ้าที่เขาผลิตมาเนี่ยมาเป็นกำลังสำคัญเป็นพลังงานให้กับประเทศไทย นะในภาพนี้ก็จะเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาว นะที่ใช้ เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับลาว นะครับ เพื่อ กระชับความสำคัญ สะพานนี้ก็จะ ใช้เพื่อการขนส่งการค้าขายเป็นหลักนะในภาพนี้ก็จะเป็น คนที่เขาสัญจรไปมานะครับ ใช้สะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ยเป็น เครื่องมือทำมาหากินนะครับ การขนส่ายสินค้าต่างๆอันนี้ก็คือประเทศลาวประวัติศาสตร์คร่าวๆนะครับ ประเทศลาวเนี่ยชื่อทางการนะคะก็คือชื่อสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นะ ตอนนี้เป็นระบอบประชาธิปไตยนะครับซึ่งมีนายกเป็นคน ผู้นำประเทศนะสีกับประเทศลาวสีธงชาติเนี่ยจะคล้ายๆกับไทยเลยนะครับแต่ว่าความหมายไม่เหมือนกัน นะสีแดงหมายถึงความกล้าหาญ นะครับที่เสียสละของบรรพบุรุษ สีน้ำเงินหมายถึงความเป็น อะไรความเป็น เอกภาพเป็นมิตรไมตรีนะแล้วก็สีขาวเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าเป็นดวงจันทร์ นะครับเป็นดวงเดือนเพ็ญ นะหมายถึงความเป็นเอกภาพนะครับ ของการรวมกลุ่ม ของประชาชนชาวลาวเพราะว่าหลังจากสงครามเย็นเนี่ยชาวลาวเนี่ยแตกแยกออกเป็นหลายกลุ่มมากนะครับจนในที่สุดเนี่ย ก็รวมกลายเป็นประเทศลาวประเทศหนึ่งนะครับ ที่ตั้งนะครับจะดูจากแผนที่เนี่ยก็คือ ติดกับประเทศไทยเลยนะ ติดกับไทยด้านฝั่งตะวันออกตะวันตกเฉียงตะวันออกเฉียงเหนือก็คือภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือบางส่วน นะครับ มีพรมแดนธรรมชาติ นะครับที่ใช้กั้นระหว่าง ไทยกับลาวก็คือแม่น้ำโขงนะครับซึ่งแม่น้ำโขงเนี่ยต้นน้ำอยู่ที่ประเทศอะไร ประเทศจีนใช่ไหมครับลาวเนี่ยมีชายแดนติดหลายประเทศมากนะครับก็จะมีเวียดนาม จีน พม่า ไทย ส่วนทิศใต้ก็จะติดกับกัมพูชานะครับประเทศลาวไม่มีทะเล นะครับนักเรียนประเทศลาวไม่มี ท่าเรือนะครับมีแต่แม่น้ำโขงเท่านั้นที่ไหลผ่านประเทศลาวนะครับไม่มีทะเลเป็นประเทศเดียวที่ไม่มีทะเลทางออกไป นะครับเขาจะใช้ขนส่งสินค้าก็เพราะเฉพาะแม่น้ำโขงเท่านั้น นะ จะมีอีกที่หนึ่งที่คุณครูอยากให้นักเรียนรู้ไว้นะครับก็คือ ตรงนี้นักเรียนเห็นไหม เป็นชายแดนที่ติดกัน3ประเทศเลยตรงจุดนี้นะครับ ตรงแม่สอดเชียงรายเนี่ยนะ ตรงนี้คือสามเหลี่ยมทองคำนะครับเป็นจุดที่ อันตรายนะครับเพราะว่าเป็นเขต การ เป็นที่ตั้งของการ พวกค้าขายยาเสพติดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ใหญ่ที่สุดนะครับเพราะว่าติดกันเลยพรมแดนนะครับ ในพรมแดนต่างๆพวกนี้ก็จะมีพวกโจรแล้วพวกโจรพวก ผลิต ยาเสพติดต่างๆเนี่ยอยู่กระจายตามชายแดนทั่วประเทศของเรา นะครับก็ต้องศึกษาไว้ให้ดีนะแม่น้ำโขงเนี่ยแหละเป็นเส้นทางที่ใช้ลำเลียงยาเสพติด นะครับที่ขนส่ง ยาเสพติดต่างๆออกไป ที่ต่างๆได้นะ เขาจะมีข่าวอยู่เป็นประจำว่าตำรวจเนี่ยไปสุ่มตรวจนะครับเพราะว่าพรมแดนแม่น้ำโขงเนี่ยมันเป็นพรมแดนธรรมชาติใช่ไหมมันก็ จุดไหนก็ได้ที่มันสามารถข้ามไปมาได้สะดวกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเฝ้าระวัง สิ่งของผิดกฎหมายแล้วก็การลักลอบเข้าเมืองเนี่ยมันถึงได้ทำยากนะเพราะว่าแม่น้ำเนี่ยมันไหลยาวนะ แล้วมันไหลผ่านหลายจังหวัดนะครับ การป้องกันอะไรพวกนี้มันก็เลยยากนะครับคราวนี้มาดูศาสนาของประเทศลาว ประเทศลาวส่วนใหญ่ยังคงนับถือศาสนาพุทธนะครับเหมือนประเทศไทยอยู่ นะ แล้วก็อันดับสองก็จะเป็นศาสนาคริสต์ นะครับ ศาสนาคริสต์ที่ มีก็เพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากฝรั่งเศสนะฮะที่เขานำมาเผยแพร่ตอนยุคล่าอาณานิคม นะทำให้ คนลาวบางส่วนเนี่ยยังนับถือคริสต์ นะ ส่วนพระประเทศลาวเนี่ยก็คล้ายๆกับพระไทยเลยนะครับถือศีลก็คล้ายๆกันนะ คราวนี้มาดูเรื่องที่คล้ายกันที่สุดเลยนั่นก็คือภาษาของเขานะครับภาษาสวัสดีภาษาลาวพูดว่าอะไร พูดว่า สบายดีนะครับ ไม่เป็นไรบ่เป็นหยังดอก บ่เป็นหยังดอกคล้ายๆกับภาษาอีสานใช่ไหมครับ นี่ก็จะเป็น ภาษาไทยภาษาลาวนะครับที่เขียนคล้ายกับภาษาไทยอย่างเช่น ตัวยอยักษ์ของภาษาลาวเขาจะเรียกว่ายอยุงยอยักษ์จะมีสองแบบนะครับยอยักษ์ที่ออกเสียงสั้นกับออกเสียงยาวถ้ายอยักษ์ที่ออกเสียงสั้นก็จะเป็นยอยุงยอยุง ยอยักษ์ที่ออกเสียงยาวเป็นยอยา จะมีตัว ยอเนี่ย สูงขึ้นนะครับ ตัวอักษรบางตัวอักษรเนี่ยก็เขียนคล้ายๆกับภาษาไทยเลยอย่างเช่นจอจานอย่างเงี้ยดอเด็กตอเต่า นะครับมอม้าลอลิง นะครับ อย่าวอเรือรอแหวนอย่างเงี้ยหอหีบเป็นหอห่าน นะครับหอหีบหอห่าน อันนี้เดี๋ยวจะให้นักเรียนเนี่ยฝึก การเขียนภาษาเพื่อนบ้านไว้นะครับอย่างเช่นภาษาลาวก่อนเพราะว่าภาษาลาวเนี่ยคล้ายคลึงกับภาษาไทยที่สุดเลย นะครับ ดอกไม้ประจำชาติของประเทศลาวนะครับเรียกว่าดอก ลั่นทม ดอกลั่นทมเนี่ยมันเป็นดอกไม้ที่คนไทยไม่ค่อยนิยมปลูกเพราะว่าชื่อลั่นทม เป็นชื่อที่แบบแสดงถึงความโศกเศร้าเสียใจใช่ไหมแต่ว่าชาวลาวเนี่ยคำว่าลั่นทมเนี่ยหมายถึงนะครับ หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองนะครับคำว่าทมลั่นทมลั่นก็คือเสียงดังใช่ไหมคำว่าทมก็คือความเจริญรุ่งเรืองที่มากมายมหาศาล นะครับจึงเป็นดอกไม้มงคลของประเทศลาวนั่นเอง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ความรู้เกี่ยวกับประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านของเราบ้านพี่เมืองน้องในสมัยก่อน นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นบ้านพี่เมืองน้องกันอยู่ นะ ถ้านักเรียนได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศนะครับคุณครูแนะนำให้ไปประเทศเพื่อนบ้านก่อนก็คือประเทศลาวใกล้ๆเราก่อนนะครับประเทศลาว ประเทศลาวเนี่ยก็คือเศรษฐกิจตอนนี้ดีแล้วนะสถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกัน นะครับน่าไปเที่ยวหรือว่าน่าไปพักผ่อนมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับการเริ่ม ไปท่องโลกกว้างรอบโลกนะครับก็ไปเพื่อนบ้านเราก่อน โอเคสำหรับวันนี้นะครับขอขอบคุณนักเรียนที่ ตั้งใจฟังนะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ